วันที่เท่าไหร่อ่ะ
สิบแปด
วันที่สิบแปดนะโอเค อ่า one two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
ครับเซ็ตบวก ยี่สิบเอ็ดจุดสองจุดห้าเก้า อยู่ที่ หนึ่งสี่ห้าเก้าจุดหกแปด ครับก็ตรงนี้ก็คือผ่านด่าน หนึ่งสี่ห้าศูนย์ ครับ เกรงกลุ่มแบงก์ลุ้นรับปันผล จี ดี พี ทรงดีครับผล จี ดี พี ทรงดีการเมืองดูน่าสนใจครับดูปึ๊กครับ ก็มูลค่าการซื้อขายครับ หกหมื่นห้าพัน ล้านบาทครับ InfoGuest ให้แนวรับแนวต้านของเซ็ตไว้ที่ตรงนี้ครับแนวรับ หนึ่งสี่สามศูนย์ ครับแนวต้าน หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ ครับบทวิเคราะห์จาก InfoGuest ครับ ตัวที่หนึ่งครับ Beauty
บิวตี้ ราคา สี่สิบสาม สตางค์ บวก สี่ สตางค์ค่ะ
Beauty ลุ้นกลับนะครับแนวรับจะเป็น สามสิบเก้า สตางค์ครับ ต้านจะเป็นต้านแรกเป็น สี่สิบห้า สตางค์ครับต้านถัดไปจะเป็นจุดนี้ครับ ห้าสิบเอ็ด สตางค์ครับ Time Frame สิบห้า นาทีของ Beauty ปิดสวยครับ
บิวตี้ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผลค่ะ
ส่งกราฟรอลุ้นเบรก อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า นะครับ เปิดที่ สามสิบเก้า สตางค์ครับขึ้นไปสูงสุดที่ สี่สิบสี่ สตางค์แล้วก็ลงมาปิดที่ สี่สิบสาม ครับ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า จะเป็น สี่สิบสี่ สตางค์ครับ อี เอ็ม เอ สองร้อย เป็น สี่สิบเอ็ด สตางค์ซึ่งเบรกไปแล้วนะครับรอลุ้นเบรก อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า นะครับ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ ครับ วอลุ่มซื้อเข้า ยี่สิบสอง ล้าน ขายออก เจ็ด ล้าน เอ ที ซี หนึ่ง ล้านครับ
แนวรับ สามสิบเก้า สตางค์ แนวต้าน สี่สิบเจ็ด สตางค์ ถ้าทำได้จะเป็น ห้าสิบเอ็ด สตางค์ค่ะ
ตัวที่สองครับ บี เอ็ม
บี เอ็ม ราคา หนึ่งบาท สิบ สตางค์ บวก สี่ สตางค์ค่ะ
มีแบงเกอร์วันที่ หก กุมภาพันธ์ครับแนวรับจะเป็น หนึ่งบาทสี่สตางค์ครับ แนวรับนะครับต้านจะเป็นตอนนี้ สิบ เนาะต้านแรก หนึ่งบาทสิบเจ็ด สตางค์ครับสำหรับ บี เอ็ม Time Frame สิบห้า นาทีปิดไซด์เวย์ครับ
บี เอ็ม เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
ครับตัว B สองตัวครับวันนี้ส่งกราฟลุ้นกลับเท่านั้นนะครับสำหรับ บี เอ็ม เปิดที่ หนึ่งบาทเจ็ดสตางค์ครับขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งบาทสิบสอง แล้วก็ลงมาปิดที่ หนึ่งบาทสิบ สตางค์ครับ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า จะเป็น หนึ่งบาทสิบแปด ครับ อี เอ็ม เอ สองร้อย จะเป็น หนึ่งบาทห้าสิบหก สตางค์ครับ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบหกจุดสามห้า ครับ วอลุ่มซื้อเข้า สอง ล้าน ขายออก หนึ่ง ล้าน เอ ที ซี หนึ่งแสน ครับ
แนวรับ หนึ่งบาท หก สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาท สิบห้า สตางค์ ถ้าทำได้จะเป็น หนึ่งบาท ยี่สิบสตางค์
ต้านสำคัญจะเป็น อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า นะครับ หนึ่งบาทสิบแปด สตางค์สำหรับ บี เอ็ม ครับตัวต่อไป อี เค เอช
อี เค เอช ราคา ห้าบาทห้าสตางค์
จุดต่ำสุดจะเป็น สี่บาทเก้าสิบ ครับ น่าจะเป็นแนวรับสำคัญตรงนี้นะครับ ต้านก็ต้องไปดูถึงตรงนี้เลยครับ ต้านแรก ห้าบาทสิบห้า ครับ ต้านถัดไปต้องไปดู time frame week ครับ เขาถ้าไปดูทรง time frame time frame week เนี่ยน่าน่าสนใจครับ ก็คือมี banker เก็บวันที่หนึ่งธันวาแล้วก็วันที่สิบเก้ามกราคมครับ ตอนนี้ยกตัวขึ้นมานะครับ จุดต่ำสุด สี่บาทเก้าสิบ แนวรับสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ ต้านจะเป็น ห้าบาทสิบห้า ครับ ต้านแรกต้านถัดไปจะเป็น ห้าบาทสี่สิบ ครับลุ้นกลับซับครับสำหรับ อี เค เอช ก็มีข่าวด้วยเนาะครับ time frame สิบห้า นาที sideway ครับไม่มีอะไร
อี เค เอช เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับการแพทย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
ก็เป็นโรงพยาบาลเอกชัยนะครับ ทรงกราฟโค้งตัวยูนะครับ น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เปิดที่ ห้า บาทถ้วนครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ ห้าบาทสิบ สตางค์แล้วก็ลงมาปิดที่ ห้าบาทห้า สตางค์ครับ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า จะเป็น ห้าบาทสิบ ครับ ต้องรอเบรก อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ได้ไหมนะครับ อี เอ็ม เอ สองร้อย จะเป็น ห้าบาทสี่สิบสาม สตางค์ อาร์ เอส ไอ หกสิบห้าจุดสองหนึ่ง ครับ volume ซื้อเข้า หนึ่งจุดสาม ล้าน ขายออก สามแสน เอ ที ซี สองหมื่น ครับ
แนวรับ สี่บาทเก้าสิบสี่สตางค์ แนวต้าน ห้าบาทยี่สิบสตางค์ ถ้าทำได้จะเป็น ห้าบาทสามสิบห้าสตางค์ค่ะ
ครับแล้วก็เขามีข่าวนะครับสำหรับ อี เค เอช มีข่าวจากหุ้นสมาร์ทนะครับ บอกว่าโรงพยาบาลเอกชัยจัดกิจกรรมให้โลหิตเท่ากับให้ชีวิตนะครับ ก็มีเดี๋ยวรายละเอียดส่งไปลงในกลุ่มไลน์ของหุ้นซิ่งดีฤทัยนะครับ ข่าวจากหุ้นสมาร์ทครับของ อี เค เอช ลุ้นกลับครับ มีอะไรไหมตัวสุดท้ายครับ หุ้น warrant ครับติดสแกนหนึ่งตัวก็คือ พราว warrant สามครับ
พราววอลเลนสาม ราคา สิบสี่บาท
สิบสี่สตางค์ครับ
เอ้ยสิบสี่สตางค์บวกหนึ่งสตางค์ค่ะ
ครับแนวรับแนวรับจะเป็นสิบ สิบเอ็ดสตางค์ครับ ต้านก็จะเป็น สิบแปดสตางค์ครับ time frame สิบห้านาทีน่าจะ sideway ครับ sideway up ครับ
พราววอลเลนสาม หมดอายุวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบแปด ค่ะ
ครับก็น่าสนใจครับสำหรับเรา warrant สามปีสองแปดเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเค R O U D warrant สามเนาะสิบสี่สตางค์นะครับยืนตัวเหนือ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ครับเปิดที่สิบสองสตางค์ครับขึ้นไปสูงสุดที่ปิดโดดที่สิบสี่สตางค์ครับ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า จะเป็นสิบสองสตางค์ครับตอนนี้ยืนเหนือแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่สิบสี่สตางค์ ไอ เอส ไอ หกสิบสี่จุดแปดเจ็ดครับ volume ซื้อเข้า สองแสน ขายออก แปดแสน เอ ที ซี สองร้อยครับ
แนวรับ สิบเอ็ด สตางค์ แนวต้าน สิบเจ็ด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ยี่สิบ สตางค์ค่ะ
สังเกตตรงนี้ครับ เขามี volume ทยอยเก็บนะครับสำหรับ Crowd Warrant สามครับ หมดหุ้นหมดข่าวครับหุ้นซิ่งในไทยโชคดีวันที่สิบแปดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ